สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย มาแล้วครับ วันนี้พามาชม มะปรางหวานกำลังออกดอกเต็มต้นนะครับ เนื่องจากปีนี้เป็นอากาศที่แปรปรวนครับ มีฝนช่วงหน้าหนาวนะครับ มะปรางหวานก็เลยปรับสภาพมั่วๆเลยครับ เขามีดอกชุดหนึ่งนะครับ มีดอกมีลูกให้กินชุดหนึ่งแล้ว อันนี้คือชุดที่สองนะครับ ชุดที่สามนี่กำลังเป็นดอกอยู่นะ ชุดที่สามกำลังเป็นดอกอยู่ อากาศปีนี้แปรปรวนนะครับ พามาชมดอกทุเรียนนะครับ ดอกทุเรียน ปีนี้เขาออกดอกปีที่สองนะครับ 5 ปีกว่าๆ ปีที่แล้วได้ห้าลูกครับ เนื้อสุดยอดครับ ปีแรกเขาว่าเนื้อเปลือกหนา ก็ไม่หนาครับ ปกตินะครับ ที่สำคัญคืออร่อยมากครับ ผมขายจากสวนนี่ ห้าลูกนี่ผมขายกิโลละ 200 นะครับ ลูกค้าไม่มีบ่นนะครับ เขาบอกอร่อยมากๆนะครับ บานแล้วก็มีนะครับ ยังตูมอยู่ก็มี กำลังใกล้จะบานก็มีนะครับ แล้วก็ยังเล็กๆอยู่นะครับ ในช่วงเหยียดตีนหนูเล็กนะครับ ยาวไปยาวไปนะครับ โอเคครับผม ดูกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ปีที่แล้วเอาไว้สามลูกนะครับ หลังจากที่เขาให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้ว กิ่งเขาโทรมมากนะครับ เพราะกิ่งเขาเล็กแต่เอาไว้สามลูกนะครับ ทำให้ปลายยอดหักไปเลยทีเดียวนะครับ เป็นบทเรียนครับ โอ้ กิ่งเขาไม่โตนะครับ กิ่งเขาเล็กๆ โอเคครับ คลิปนี้พาชมแค่นี้แหละครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ